สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงจ้อนทั้งหลายวันนี้ลุงจ้อนก็อยู่ที่บ้านสวนเหมือนเดิมครับผมวันนี้จะมานำเสนอเมนู ผัดเผ็ดกบอืมนะครับเออนี่เราก็ทอดหมูก่อนเอ้ยทอดกบอืมทอดกบก่อนทอดกบก่อน วันนี้ก็ทอดกบก่อนนะครับอืม ครับผมเข้าสู่ช่วงเวลาผัดเผ็ดกบอืม เอฟน้ำมันน้ำมัน โอเค ว้าวเอา เครื่องเลยครับเครื่องเลยครับ อ่า โอเครู้เรื่องอ่าเติมน้ำนิดนึงเติมน้ำนิดนึงอ่า ใส่พริกแกงนะครับพริกแกงเผ็ด ไฟแรงไปหน่อยปรับ รสดีครับรสดีรสดี เอฟ ซี บอกว่าเบาๆหน่อยอืม ฝาไป อืม น้ำมันหอยครับน้ำมันหอยวันนี้เติมก่อนปรุงเครื่องก่อนปรุงเครื่องก่อน
โอ้โหกูรู้แล้วทำไมเค็ม
กบแล้วครับกบกบเลยกบเลยคั่วกบลงไปเลยอ่า อ่า อ่าแล้วก็ตามด้วย เครื่องแกงตามด้วย ครับผม กระชายแล้วก็ใบมะกรูดพริกไทยนะครับอืม อืมกะเพราเราปิดตูดครับกะเพราเราปิดตูดเออ นี่ครับอืม แล้วก็จะมี พริกสดนิดนึงนะครับพริกสดพริกสดพริกพริกอะไรนะเขาเรียกว่าพริกเม็ดใหญ่เออ อืม อืม อืมสุดยอดจริงๆมันจะมีอะไรอีกสักอย่างนะ โอเค นี่ก็ได้แล้วครับ แล้วก็จบด้วยเราใส่ ใบกะเพรานะครับใบกะเพรา ใบกะเพราจะได้หอมครับใบกะเพราจะได้หอมครับ โอ้ กับแกบอย่างดีพี่น้องเอ้ยกับแกบอย่างดี ได้ไหม ได้ก็ยกนิ้วโป้งให้ด้วยโอเคเออรู้เรื่องครับผม เมนู ผัดเผ็ดกบลุงจ้อนในวันนี้ก็จบไปด้วยดีครับขอฝากไว้เป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับลุงจ้อนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ